ชี้ทีเด็ดกับเซียนหมีทุบโต๊ะประจำวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565 สวัสดีครับ วันนี้มีข้อมูลก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลมาฝาก 4 คู่นะครับ ประจำคลิปวันนี้นะครับ ไปเริ่มคู่แรกกันเลยนะครับ ไปกันที่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษก่อนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ไปดูราคากันสักนิดหนึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นราคาเปิดมานะครับ ให้แมนยูต่อ ลูกควบลูกครึ่งนะครับ แล้วก็ขยับลงมาเป็นแมนยูต่อ 1 ลูกนะครับ คู่นี้เตะกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ในเวลา 19 นาฬิกาครึ่งนั่นก็คือทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับ เจอกัน 6 นัดล่าสุดในทุกรายการนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะได้ 3 แล้วก็เสมอ 3 ยังไม่แพ้เซาท์แฮมป์ตันนะครับ เจอกันทุกปีนะครับในเกมลีกนะครับคู่นี้ อันดับตารางคะแนนนะครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านอยู่ในอันดับที่ 6 ครับ มี 39 แต้มจาก 23 นัดนะครับ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันนั้นอยู่ในอันดับที่ 10 28 แต้มจาก 23 นัดนะครับ ผลงานล่าสุด 6 นัดนะครับในทุกรายการนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นชนะ 3 แล้วก็เสมอ 3 ยังไม่แพ้ใครนะครับ ถ้านับรวมจาก เฉพาะเวลา 90 นาทีเท่านั้นนะฮะ ส่วนทางด้านของ เซาท์แฮมป์ตันนะครับ ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 1 นะครับ สภาพทีมล่าสุดนะครับของทั้งคู่นะครับ แมนยูไนเต็ดเนี่ยผู้เล่นที่จะลงสนามน่าจะเป็นหน้าเดิมๆฮะ จากนัดที่แล้วนะครับกองหลังก็จะใช้ราฟาเอลวารานนะครับยืนคู่กับ แฮร์รี่แม็กไกวร์และก็แดนหน้ามีคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ขนาบข้างด้วยมาคัสแรชฟอร์ดและก็เจเดนซันโชนะครับมาใน ระบบการเล่น 4-3-3 นะครับ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันขาดตัวหลักไป 3 ราย แต่ว่าไม่น่าปรับตัวผู้เล่นมากจากนัดก่อนที่ยังลงตัวได้ดีนะครับเซาท์แฮมป์ตันมาในระบบ 4-2-2-2 นะครับ line up ขึ้นมาแบบนั้น เจ้าบ้านแมนยูเนี่ยผลงานช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่ายังทำผลงานได้ไม่ค่อยดีมากๆนะครับ เกมในลีก 5 เกมหลังสุดชนะเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นนะฮะในขณะที่ ผู้มาเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับผลงานในช่วงหลังเนี่ย ในลีก 2 เกมหลังสุดนะครับ เจอกับทีมใหญ่ก็เก็บมาได้ 4 แต้มนะครับแต่ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นก็ยังไม่ถึงกับ ดูคาดหวังได้อะไรมากนะครับเกมในลีก 10 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 2 เกมนี้จะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านนะครับยังดูเป็นงานหนักสำหรับเซาท์แฮมป์ตันอยู่เพราะว่า คุณภาพตัวผู้เล่นเนี่ย แมนยูยังเหนือกว่า แม้ว่าเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟอร์มลีกในช่วงหลังเนี่ยผลงานอาจจะดูแย่ไปสักหน่อยก็ตามนะครับ แต่ศักยภาพทีมและก็ขุมกำลังตัวผู้เล่นของเจ้าบ้านยังดูแข็งแกร่งกว่า โอกาสที่ทีมเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเก็บ 3 แต้มไปได้นะฮะมีความเป็นไปได้สูง เกมนี้เซียนหมีเลือกเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ส่วนคู่ที่ 2 นะครับ คู่ที่ 2 นั้นก็ยังอยู่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับนอริชซิตี้เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้บ้างนะครับ ราคาเอเชียนแฮนดิแคปนะครับ ตรงนี้ เปิดมานี่นอริชซิตี้กับแมนซิตี้แมนซิตี้ต่อ 2 ลูกนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นไปถึง 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งด้วยกันนะครับ เจอกันที่แคโรโรดนะครับ บ้านของนอริชนะครับ ในเวลาเที่ยงคืนครึ่งของบ้านเรานั่นเองนะครับ 6 นัดล่าสุดนะครับ ทุกรายการที่พวกเขาพบกันนะครับ เป็นนอริชชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ให้ซิตี้ถึง 4 ครั้งนะครับ อันดับในตารางคะแนนครับ เจ้าบ้านนอริชซิตี้นะครับ ยังอยู่ในโซนอันตรายนะครับ ยังดิ้นรนหนีตกชั้นอยู่นะครับ เพราะว่าอยู่ในอันดับที่ 18 เก็บไปได้เพียง 17 แต้มจาก 23 นัดนะครับ ส่วนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นจ่าฝูงครับ มี 60 แต้มจาก 24 นัด ผลงานล่าสุดในทุกรายการนะครับ นอริชชนะ 4 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 นะครับ ส่วนซิตี้เนี่ยชนะ 5 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครนะครับ 6 นัดหลังสุด เจ้าถิ่นนอริชนะครับ ภายใต้การคุมทีมของดีนสมิธนะครับ ถือว่า พวกเขาโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นมากนะครับ ผลงานนัดที่ผ่านมาเปิดบ้านเสมอกับคริสตัลพาเลซมา 1-1 ส่วนสภาพความพร้อมของทีมนัดนี้ครับหมดสิทธิ์ใช้งานทีมครูนะครับ ยาคอบโซเลนเซนและก็แอนดรู โอโมบามิเดเล่นะครับที่มีอาการบาดเจ็บนัดนี้คาดว่าจะจัดทัพลงเล่นในระบบ 4-4-2 นะครับ มีติมูปุกกี้อดัมไอดาเป็นคู่กองหน้านะครับ แล้วก็มีจอร์จซาเจนกับมีลอต ลาชิก้าเป็นปีกซ้ายปีกขวา แมนซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับโชว์ฟอร์มได้ดีตามมาตรฐานของพวกเขานะฮะเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมา 2-0 สภาพความพร้อมของทีมนัดนี้หมดสิทธิ์ใช้งานโคพาเมอร์ กาเบรียลเคซุสนะครับที่มีอาการบาดเจ็บ แต่ไม่เป็นปัญหาครับ นัดนี้มาในระบบ 4-3-3 ตามสูตรของเป๊ปนะฮะ ริยาดมาเลสแจ็คกรีลิชลาฮิมสเตอร์ลิงเป็นสามประสานในแดนหน้าเช่นเคยนะครับซิตี้จะบุกไปชนะนอริชได้แน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่านอริชนั้นจะโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นมากในช่วงนี้ก็ตาม แต่ว่าส่วนใหญ่ก็พวกเขาเจอแต่ทีมเล็กๆ ซึ่งต่างจากทางด้านของซิตี้ที่ปราบมาหมดแล้วฮะทีมเล็กหรือทีมใหญ่ 20 นัดหลังสุดพวกเขาชนะถึง 17 นัดนะครับ สภาพความพร้อมของทีมฟิตพร้อมเกือบทุกตำแหน่งนะครับ เกมนี้เซียนหมีเลือกเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ข้ามฟากไปที่ฟุตบอลเยอรมันบ้างนะครับบุนเดสลีกาเยอรมันนะฮะ โบกุ้มเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ อันดับแรกไปดูตาราง ราคาเอเชียนแฮนดิแคปกันก่อนนะครับอยู่ตรงไหน นี่ครับโบคุมอยู่ตรงนี้ฮะ เปิดมาบาเยิร์นต่อนะครับบาเยิร์นต่อลูกครึ่งควบ2นะครับแล้วก็ขยับขึ้นเป็นต่อ2ลูกไปเลยนะครับ ต่อ2ลูกนะครับบาเยิร์นนะครับราคาเปิดมานะครับเตะกันที่สนาม โวโนเวียลุสสเตเดียมนะครับ เตะกันในเวลา 3 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มครึ่งนะครับ ผลงานที่พบกัน6นัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับ เป็น บาเยิร์นชนะหมดทั้ง6นัดเลยนะครับล่าสุดก็ชนะมา7-0นะครับ ส่วนใหญ่เจอกันแต่ละครั้งเนี่ยสกอร์สูงหมดเลยนะครับเท่าที่ดูสถิตินะครับ ตารางคะแนนครับเจ้าบ้านโบคุมอยู่ในอันดับที่11นะครับ มี25แต้มจากการลงแข่งทั้งหมด21นัดนะครับส่วนบาเยิร์นเนี่ยอยู่ในอันดับที่1 52แต้มจาก21นัดนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับ6นัดที่ผ่านมาเป็น โบคุมชนะ2เสมอ2แล้วก็แพ้2นะครับส่วนบาเยิร์น ชนะ5แพ้1นะครับไปพลาดท่าแพ้กลัดบัตรมา1ครั้งนะครับด้วยสกอร์1-2นะครับ โบคุมเกมนี้เนี่ย ไม่มีปัญหาในการจัดทัพนะครับเหลือเพียงโซมอนโซเลอร์ที่ ได้รับบาดเจ็บอยู่นะครับ น่าจะมาในแผนการเล่น 4-3-2-1 นะครับบางคนเรียกว่า 4-3-3 แอนโทนีโซซิลล่าเดินเกมในแดนกลางนะครับเซบาสเตียนโพเตอร์ นำรุกขนาบข้างด้วยเกอริตโฮมันแล้วก็มิลอสปานโตวิชนะครับส่วนบาเยิร์นเกมนี้ไม่มีมานูเอลนอยเยอร์นะครับที่ได้รับบาดเจ็บก็คงจะต้องส่งสเวนอุลไลส์ลงเฝ้าเสาแทนแดนกลางยังอยู่กันครบครับโยชัวกิมมิก โกลงแตงโตลิโซนะครับโทมัสมุลเลอร์เลลอยซาเน่นะครับหน้าเป้าเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เช่นเดิมนะครับเจ้าถิ่นโบคุมเกมนี้พวกเขาต้องก้มหน้าครับยอมรับชะตากรรมของตัวเองเพราะว่าต้องเจอกับบาเยิร์นมิวนิกที่ช่วงนี้เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องนะฮะพบกันล่าสุดนะครับโดนไป7-0จากสถิติที่เจอกันนะครับบาเยิร์นมิวนิกทำได้ดีกว่าตลอดนะครับราคาเปิดมาต่อ2ลูก ถือว่าไม่แพงเกมนี้ บาเยิร์นมิวนิกบุกเอาชนะได้แน่ครับ เซียนหมีเลือกเชียร์บาเยิร์นมิวนิกครับ เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของคลิปวันนี้แล้วนะครับ ย้ายไปทางฝั่งของอิตาลีบ้างนะครับ เซเรียอานะครับนาโปลีพบกับ อินเตอร์มิลานนะครับไปดูที่ ราคาเอเชียนแฮนดิแคปนาโปลีอยู่ตรงนี้นะครับอินเตอร์มิลานต่อ ปอปอนะครับเปิดมาแล้วก็ลดลงมานะครับเป็น อินเตอร์มิลานต่อเสมอนะครับ คู่นี้เตะกันในเวลาเที่ยงคืนครับที่สนามดิเอโกอาร์มันโดมาราโดน่านะครับ ผลงานล่าสุดที่พบกัน 6 นัดหลังสุดเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นนาโปลีชนะเพียงแค่1นะครับเสมอ2แล้วก็แพ้3อันดับในตารางคะแนนสูสีครับ วันนี้เป็นทีมหัวตารางนะครับเจ้าบ้านนาโปลีอยู่ในอันดับที่2นะครับ เกมนี้ถ้าชนะขึ้นนำจ่าฝูงทันทีนะครับพวกเขามี52แต้มจาก24นัด ส่วนอินเตอร์อยู่ในอันดับจ่าฝูงมี53แต้มจาก23นัดนะครับแข่งน้อยกว่า1นัดนะฮะ นัดนี้อินเตอร์ก็ต้องการชัยชนะเพื่อหนีห่าง ส่วนนาโปลีเองก็ต้องการชัยชนะเพื่อทำแต้มขึ้นนำเป็นจ่าฝูง6นัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับ นาโปลีเนี่ยชนะ4เสมอ2แล้วก็ไม่แพ้ใครนะครับส่วนอินเตอร์มิลานชนะ2เสมอ3แพ้ไป1นะครับเป็นการ พลาดท่าต่อเอซีมิลานนั่นเอง เจ้าถิ่นนาโปลีโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นนะครับผลงานนัดที่ผ่านมาไปชนะเวนิสมา2-0 สภาพความพร้อมของทีมนัดนี้หมดสิทธิ์ใช้งานเออร์วิงโลซาโนเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ พวกเขาน่าจะมาในระบบการเล่น 4-2-3-1 นะครับ ตัวรุกก็มีมัตเตโอโปลิตาโน ปิโอเตอร์ ชิลินสกี้นะครับลอเรนโซอินซิเย่และก็วิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับ ส่วนทีมเยือนอินเตอร์มิลานของซิโมเน่อินซากินั้นผลงานนัดที่ผ่านมาเอาชนะโรม่ามาในบอลถ้วยนะครับ2-0ด้วยกัน ความพร้อมของทีมนัดนี้จะไม่ได้ใช้งานฮัวกินคอเรอากับ โรบินโกเซนนะครับที่มีอาการบาดเจ็บรวมไปถึงอเล็กซานโดบาสโตนีที่ติดโทษแบนนะครับ นัดนี้คาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 ตามถนัดครับคู่กองหน้าอย่างเอดินเจโก้ ลาตาโลมาติเนสนะครับ แล้วก็มีเดนเซลดุมฟรีกับอีวานเปเรซิตนะครับขึ้นทางด้านซ้ายและขวาตามลำดับ นัดนี้เชื่อว่าอินเตอร์มิลานมีโอกาสบุกไปชนะนาโปลีได้สูงนะครับ เพราะว่าพวกเขายังคงเป็นต่อในเรื่องของขุมกำลังที่ยังมีผู้เล่นดีๆ ให้เลือกใช้งานหลายรายนะครับแถมฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมยังดูดีอยู่นะครับพาทีมสะดุดแพ้แค่2นัดเท่านั้นตลอด 20 เกมที่ผ่านมา รั้งจ่าฝูงในลีกตอนนี้นะครับทำให้นัดนี้พวกเขาต้องเน้นหนักเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงต่อไปขณะที่นาโปลีนั้นจะว่าไปถือว่าฟอร์มดีขึ้นมาก นะครับพาทีมเก็บชัยชนะมา3นัดติดแล้วแต่ถ้าว่าเกมรับของทีมพวกเขาเนี่ยยังไว้ใจไม่ค่อยได้ เพราะว่าพวกเขามักจะพลาดกันบ่อยๆนะครับพลาดกันง่ายๆนะฮะ เมื่อต้องเจอกับทีมใหญ่นะครับนัดนี้เชื่อว่าอินเตอร์มิลานเหนือกว่าครับ บุกไปชนะนาโปลีได้แน่นอนนะครับเซียนหมีเลือกเชียร์อินเตอร์มิลานนะครับ บทสรุป4คู่ประจำคลิปวันนี้นะครับ12 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ คู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ คู่นี้ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนคู่ของนอริชซิตี้นะครับเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ โบคุมกับบาเยิร์นมิวนิกต่อบาเยิร์นครับ คู่สุดท้ายนาโปลีเจอกับอินเตอร์มิลาน คู่นี้ต่อเสมออินเตอร์ฮะ วันนี้ต่อให้หมดครับ4คู่ประจำคลิปของเรานะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณที่ รับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามตั้งค่าแจ้งเตือนให้กับ YouTube Channel เซียนหมีทุบโต๊ะด้วยนะครับ ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ